Audio Jungle.
สวัสดีครับ ปุญญวัฒน์ขอบทอง ศึกษานิเทศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ครับ เมื่อก่อนนะครับคิดว่าการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ไกลตัวเรามากๆนะครับแต่พอเราผ่านกระบวนการของการอบรมแล้วนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วการเป็นยูทูบเบอร์นั้นไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะเรียนรู้มันหรือไม่แค่นั้นเองนะครับถ้าจะพูดง่ายๆก็คือใครๆก็สามารถที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้ครับถ้ามีใจ อย่างแรกเลยนะครับเราเกิดแรงบันดาลใจในการทำงานครับแล้วก็อย่างที่2คือเราได้ทีมงานคุณภาพที่มีหัวใจแล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะทำงานเพื่อการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนของเราครับ โดยรวมแล้วนะครับผมมีความประทับใจในบรรยากาศของการอบรมนะครับเราได้เห็นการทำงานเป็นทีมของทีมงานมืออาชีพเราได้เห็นความตั้งใจของวิทยากรเราได้เห็นความมุ่งมั่นและเอาจริงของผู้เข้ารับการอบรมซึ่งมีไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่เราจะได้พบเห็นบรรยากาศแบบนี้จากการอบรมอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแต่มันก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับความรู้สึกของเราในฐานะของผู้เข้าร่วมรับการอบรมครับ ในฐานะนักวิชาการศึกษาของเขตพื้นที่นะครับเรามองว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างทีมยูทูบเบอร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เข้มแข็งก่อนหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องปั้นครูทั้ง8กลุ่มสาระนะครับให้เป็นยูทูบเบอร์ต้นแบบของทั้ง8กลุ่มสาระนะครับจัดเวทีครับให้คุณครูยูทูบเบอร์ได้แสดงผลงานที่สร้างสรรค์โดยใช้หลักการเสริมแรงที่เป็นสากลนะครับและเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือ นอกจากเราจะสร้างครูให้เป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับเรายังมีความคาดหวังว่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะสามารถปั้นเด็กนักเรียนของเราให้เป็นยูทูบเบอร์ในแบบที่สร้างสรรค์นะครับโดยใช้ศักยภาพแล้วก็ความสามารถที่เด็กนักเรียนของเราจะสามารถทำได้และเป็นไปตามธรรมชาติครับ ผมมองว่าถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำช่อง YouTube เพื่อการศึกษารายได้จึงไม่ใช่ประเด็นหลักหรือเปล่าครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญแต่เราควรจะไปโฟกัสที่ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยสามารถที่จะเกิดการเรียนรู้จากช่อง YouTube ของเราได้หรือไม่ถ้าสมมติว่าช่อง YouTube ของเราสามารถทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้ครับแม้จะเป็นแค่เด็กคนเดียวแต่นั่นก็ถือเป็นผลลัพธ์ที่เราจะได้รับแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับการทำงานของเราไม่แน่นะครับเด็กคนเดียวคนนี้เขาอาจจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่และมีโอกาสไปสร้างคนอีกเป็น10เป็นร้อยคนก็ได้ดังนั้นในเรื่องของรายได้จากการทำช่อง YouTube อะครับจึงเป็นเรื่องของทัศนคติแล้วแต่คนจะมองอะครับจริงไหมครับ ในเรื่องนี้ผมตอบไม่ได้หรอกครับว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่หรือจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตและก็ปัจจุบันก็ยังไม่เกิดนะครับแต่สิ่งที่ผมสามารถตอบได้ในตอนนี้ก็คือผมมีความเชื่อมั่นในทีมยูทูบเบอร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราว่าเราจะสามารถทำงานนี้ออกมาได้ดีที่สุดในแบบที่เราเป็นครับ ก็ต้องฝากช่องครูอวดดีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ของเราด้วยนะครับทุกเรื่องเราต้องอาศัยการเรียนรู้และณตอนนี้นะครับช่องของเราอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักแต่เราจะพยายามนำเสนอทุกความเป็นธรรมชาติของเราครับและในความเป็นธรรมชาติมันอาจจะมีความที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่มันจะมีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามแบบธรรมชาติแล้วเจอกันนะครับครูอวดดีสวัสดีครับ